ก็มีปัญหาของเรื่องของวัยทองนะคะ ผิวพรรณเนี่ยไม่สดใสแห้งกร้านนะคะ แล้วก็ปัญหาใหญ่เลยเนี่ยคือนอนไม่หลับนะคะทำให้พักผ่อนเนี่ยไม่เต็มที่ อีกอย่างหนึ่งคือหน้าอกหย่อนคล้อย แล้วก็ปัสสาวะเล็ดนะคะ ใครมีปัญหาอย่างนี้มั่งไหมคะ ได้มาเจอกับตัวนี้ MOOD นะคะ ใน1กล่องนี้นะคะ ออกมาเนี่ยก็จะมีเป็น ตัวนี้เนี่ย15 เม็ดนะคะ ทานได้ 15 วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถุงทานตรงนี้เนี่ยก่อนนอนนะ ก็วันละ1เม็ดนะ เดือนหนึ่งก็จะทาน2กล่องนะคะ ตรงนี้เนี่ยพอทานแล้วเป็นยังไงบ้าง ทำให้ผิวพรรณเนี่ยเราสดใสขึ้นนะคะ ดูมีน้ำมีนวลแล้วมีความชุ่มชื้นขึ้น นอนหลับสนิทนะคะ ตั้งแต่ทานเม็ดแรกเนี่ยถุงก็รู้สึกเลยว่าถุงนอนหลับสนิทดีมาก ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็สดใสนะคะ มันทำให้เราเนี่ยกระปรี้กระเป๋าขึ้นมา แล้วไอ้ที่ปัญหาหย่อนคล้อยของเราเนี่ยก็ตรงที่เราหน้าอกหย่อนคล้อยเนาะ แล้วก็ปัสสาวะเนี่ยที่มันเล็ดมันกั้นไม่อยู่เนี่ย มันดีขึ้น หน้าอกกระชับขึ้น แล้วก็สามารถกั้นปัสสาวะได้เนี่ยถุงนะคะ มีผลลัพธ์แบบอย่างนี้เลย ก็เลยอยากเอามาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ 1 เดือนทาน2กล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จัดกันไปเลย 3 เดือน 6 เดือนนะคะ เพราะว่าเอาไปแล้วเอาไปเก็บเอาไว้ที่เราจะได้ใช้นะคะ ต่อเนื่องเนาะ แล้วบางทีเนี่ยเพื่อนๆก็เอาไปแบ่งปันส่งต่อให้กับคนอื่นนะคะ ให้คุณแม่นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่เราก็ได้บุญไปด้วยเนาะ อันนี้แนะนำนะคะ ก็ได้ผลลัพธ์ ถุงได้ผลลัพธ์เนี่ยเอาไปลองใช้ดูว่าเราเนี่ยได้ผลลัพธ์อย่างนี้ไหม แล้วมาบอกต่อกันนะคะ